อากาศเป็นไงบ้างคะดีขึ้นไหมคะ หรือว่าฝนตกอยู่หรือเปล่าคะข้างนอก โอเคแล้วใช่ไหมหวังว่าที่นี้ตอนนี้ใช่ไหมโอเค หวังว่าที่นี้ก็อากาศจะได้แบบสบายๆเนาะอ่า คนแรกเราจะพูดถึงเนี่ยก็คือน้องเหมียวเหมียว
เมียว
เหมียว
เมียว
ปาปาจารีก็ได้ค่ะปาจารี
เหมียว สงสัยเซฟจะต้องเรียนภาษาไทยเพิ่มแล้ว
เมียวค่ะ
นะคะอ่าปัจจลีอานันนะลุกกันถูกไหมคะ
ใกล้เคียงมาก
โอ้โห มันยาวมากเลยนะอ่ะให้น้องพูดชื่อเต็มให้พี่เซฟหน่อย
ปาจารีค่ะ
ปาจลี
อนันต์ณฤการ
อานันนะลือกัน
ยอด
ถูกไหมคะ โอ้โห
มือให้พี่เซฟฟี่หน่อยค่ะ
สุดยอด ครั้งเดียว ครั้งเดียว เดี๋ยวลืมเลยเดี๋ยวต้องซ้อมต้องซ้อมนะคะ ก็น้องเป็นแชมป์ แอล พี จี เอ มาสองครั้งแล้วนะคะ แล้วก็ถือว่าอยู่ในทัวร์ค่อนข้างแบบว่า steady แล้วก็สม่ำเสมอมาตลอดเลยนะคะ เราเริ่มจากคำถามสองคำถามนะคะ สิ่งแรกเนี่ยมีอะไรพิเศษในการที่กลับมา เล่นในพื้นบ้านของตัวเองที่เมืองไทยนะคะ แล้วก็ เตรียมตัวยังไงบ้างสำหรับอาทิตย์นี้คะ
ก็รู้สึกต้องบอกว่าทุกครั้งที่มาเล่นที่ Honda รู้สึกดีใจมากๆค่ะ แล้วก็ปีนี้ก็จะพิเศษหน่อยเพราะว่าเป็นแมตช์แรกของปีของเมียวด้วย ก็ เอ่อเตรียมตัวมาถามว่าช่วง off season ที่ผ่านมาก็ได้พักผ่อนค่ะ แล้วก็มีการ เอ่อต้องบอกว่า save energy เยอะ <laughs> ทานเยอะค่ะ แล้วก็ได้มีโอกาสไปเที่ยวกับครอบครัวบ้าง แล้วสามสี่อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ได้กลับมาซ้อมแล้วก็เตรียมตัวค่ะ สนามก็ดีค่ะทุกอย่างก็ถือว่าน่าจะเป็น week ที่สนุกค่ะ
ดีค่ะ และสนามสำหรับปีนี้เนี่ยค่อนข้างยากไหมคะ
คือว่าสยามโอคอสก็ไม่ง่ายเนอะก็บอกอย่างนี้ก่อนก็ค่อนข้างท้าทายค่ะ ก็รู้สึกว่าเป็นทุกครั้งที่กลับมาก็ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆตลอดเวลาอยู่แล้ว ก็หวังว่าเอ่อจะจับ speed กรีนให้ให้ดีค่ะ แล้วก็เข้าเหลี่ยมให้ถูกก็น่าจะโอเคค่ะ
ดีเลยค่ะ และถ้าจะโฟกัสในอะไรที่พิเศษ สำหรับอาทิตย์นี้จะเป็นอะไรบ้างคะ
เพราะว่าได้ที่ว่าอากาศเริ่มร้อนเนาะที่ผ่านมาเดือนที่ผ่านมาแบบจริงๆที่ไทยก็อากาศดี แล้วก็ค่อยๆอุ่นขึ้นมาเรื่อยๆ แต่ก็เอ่อร่างกายค่ะ ก็เตรียมร่างกายให้ดี เพราะว่าแม้ว่าทุกคนก็ซ้อมมาถึงเนาะก็หวังว่าน่าจะพักผ่อนให้เต็มที่ แล้วก็เตรียมร่างกายดื่มน้ำให้พอ แล้วก็จับ speed กรีนให้อย่างที่บอกค่ะ ถ้าเราจับ speed กรีนได้เร็วได้ดีอ่านไลน์ถูกก็น่าจะเป็นวิธีดีค่ะ
สู้ๆค่ะสู้ๆค่ะ ขอบคุณมากนะคะอ่า
ขอบคุณค่ะ
ต่อไปนะคะก็จะมีน้องพราวนะคะอ่ะเดี๋ยวเซฟจะอัดถามว่าชื่อถูกหรือเปล่า ลองลองดูชนิตีวนาเสน หรือเปล่า
ชเนตี
ชนตีชนตีวนาเสนโอเคค่ะโห
วรรณแสน
ค่อนข้างยากสำหรับภาษาไทยสำหรับพี่สเต็ปเนาะพยายามอยู่นะคะ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะคะ แชมป์ของ แอล พี จี เอ มาสองครั้งนะคะ แล้วก็เอ่อเป็น Rising Star ของเมืองไทยนะคะ ตอนนี้เนี่ย ทุกรอบที่มาเนี่ย จริงๆก็คัดตัวมาใช่ไหมคะ แต่ปีนี้เนี่ย ได้ full exemption ของ แอล พี จี เอ เลยใช่ไหมคะ ก็เลยอยากจะสอบถามว่าเปรียบเทียบกับครั้งที่แล้วที่มาแข่งและได้ qualify มา กับปีนี้เนี่ย ในฐานะที่เป็น แอล พี จี เอ full exemption เนี่ย ความรู้สึกและความคาดหวังของตัวเองอะเปลี่ยนแปลงไหมคะ
พี่อ้อพี่อ้อพี่อ้อใช้วิธีหมุนเอาเหรอเวลาใครคุยอะไรเงี้ยใช่ไหม
จริงๆก็
เดี๋ยวผม ส่งให้ผมด้วยนะ
ไม่ไม่ได้เปลี่ยนค่ะเพราะว่าทุกปีที่แข่งที่
ผมจะไปคอปปี้
Honda ก็ส่วนมากเป้าหมายก็จะค่อนข้างเหมือนเดิมค่ะค่อนข้างใกล้เคียงเดิมแต่ว่ามันก็จะมีเหมือนแบบแบบอ่าเหมือนว่าตอนที่เรา qualify เข้ามาเนาะมันจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องพยายามเพราะว่าเขาเอาแค่ที่เดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอเข้ามาด้วย ranking หลังจากที่เราเล่นที่ L มันก็เหมือน มันก็สบายใจมากกว่าไม่ได้อยู่ในความกดดันในช่วงที่เราต้อง qualify เข้ามา
ดีเลยค่ะ และสนามนี้เนี่ยสยาม Country Club Old Course เนี่ย วางแผนแบบไหนบ้างสำหรับอาทิตย์นี้คะ
หมายถึงแผนการเล่นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออติดตามแคดดี้บอก
โอ้โหแคดดี้เก่งใช่ไหมคะ
เก่ง
เก่งโอเค ดีเลยค่ะ อ่า ต่อจากนี้ขอบคุณมากนะคะ ต่อจากนี้นะคะ เราจะมีน้องแหวนนะคะ โห แหวนนี่สเต็ปกับแหวนน่ะ รู้จักกันมาตั้งแต่เด็กเลยนะ
ค่ะ
อายุเท่าไหร่
อีกแล้ว
อ๋อยังยังเลยอย่าอย่าไปพูดใช่ไหมอย่าไปพูด โอเค ก็จริงๆน้องแหวนเนี่ย จะเรียกว่าน้องดีไหมเนี่ยดีดีใช่ไหมโอเค
ดีค่ะไม่ค่อยได้ยินไม่ค่อยได้ยินเลยน้องแหวนนะดีใจนะ
โอเคเอ่อน้องแหวนเนี่ยเป็นนักกอล์ฟไทยที่อยู่ในทัวร์นานที่สุด
เรื่องผม
แบบเป็นคนที่แบบอดทนมากๆ แล้วก็เล่นมา steady มาตลอดเลยนะ ที่เซฟแบบว่าเห็นแล้วก็แบบสุดยอดเลย แบบเมื่อวานก็ไปเจอแล้วก็แบบโหยังตีได้ดีเลยนะคะ มีคำถามให้สองอันนะคะ สิ่งแรกเนาะในการที่กลับมา Honda แอล พี จี เอ ปีนี้นะ มีความหมายให้กับน้องแหวนขนาดไหนคะ
โอ้ก็ดีใจมากค่ะที่ครั้งนี้ได้อินไว้เข้ามาแล้วก็ได้มาเล่น Honda อีกครั้งเพราะว่าที่ผ่านมาก็เหมือนสองปีที่แล้วเหมือนไม่ได้เข้าร่วมรายการแล้วก็ได้กลับมาปีนี้ก็รู้สึกแบบดีใจค่ะที่ได้กลับมาเล่นอีกเพราะว่าจริงๆเหมือนปีนี้เป็นปีที่สิบหกแล้วที่เล่นใน แอล พี จี เอ เนาะแล้วก็เล่น Honda มาสิบกว่าปีอะแล้วก็รู้สึกว่าผูกพันแล้วก็เชียร์ถ้าไม่ได้เล่นก็เชียร์น้องตลอดเนาะแล้วก็แบบได้ได้ดูทางทีวีอะไรเงี้ยค่ะได้เชียร์เราปีนี้ได้กลับมาก็ก็รู้สึกมีไฟขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วก็อยากจะทำให้ดีอยู่เรื่อยๆค่ะ
ดีเลยค่ะ อยากให้แหวนเล่นอีกยาวนานเลยนะคะสเต็ปจะได้มาดูนะคะ
ค่ะ
อ่า ปีผ่านมาที่เพิ่งผ่านมาเนี่ยในซีซั่นในการเตรียมตัว เอ่อของของปีที่แล้วกับปีนี้เนี่ยแตกต่างกันยังไงเอ่ยมีอะไรที่แบบเปลี่ยนเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
อืมเหมือนว่าน่าจะ เอ่อคล้ายๆเดิมแต่เหมือน maintain แล้วก็ได้ทำมาเรื่อยๆจนรู้สึกว่าตัวเองเหมือนมีศักยภาพมากขึ้นเหมือนความอดทนความแข็งแรงของเราก็เหมือนมีมีแบบมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่แล้วก็ก็รู้สึกว่า เราน่าจะอ่ารู้ตัวเองแล้วก็หา balance ให้ตัวเองได้ดีขึ้นค่ะปีนี้
ดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะแหวน และสุดท้ายนะคะน้องพรีมนะคะอ่ะน้องพรีมราชนาโคนปะก่อน
ค่ะ
ราชอะไรนะ
ตลาดนคร
ประนคร โอ้โห โอเค เอาใหม่นะพรีมพระนครถูกไหมคะ โอเค โอเค อายุ สิบเจ็ด ปีนะคะ เป็น amateur คนเดียวนะคะ ใน field ของปีนี้ การแข่งของ Honda แอล พี จี เอ นะคะ แล้วก็เป็นแชมป์เอ่อ Gold Medalist นะคะ เหรียญทองของซีเกมไม่ใช่แค่ครั้งเดียวนะคะ สองครั้งเลยนะคะ น้องปริม การที่ไปเล่น Women's Amateur Asia Pacific Championship เนี่ย และมาเล่นรายการนี้ เดี๋ยวจะมาเล่นรายการนี้เนี่ยที่จะเกิดขึ้นนะคะ มีความรู้สึกว่าประสบการณ์ที่ได้มาเนี่ยจาก Women's Amateur Asia Pacific Championship จะเอามาใช้ในอาทิตย์นี้ยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ที่ไป Women Amateur นะคะ condition ค่อนข้างยากเลยค่ะ เพราะว่าอากาศค่อนข้างหนาวแล้วก็ลมแรงมากๆเลยค่ะ ก็คิดว่าจะปรับมาใช้ใน week นี้ได้ดีขึ้นถ้ามีลมแรง
โอ้ชอบลมแรงๆเหรอคะ
ๆไม่ไม่ชอบ
อ๋อไม่ชอบ <laughs> ชอบฝนกับร้อนๆไหมคะ
ชอบร้อนร้อนดีกว่า
ชอบอ๋อชอบ ร้อนดีกว่า โอเคดีเลยค่ะ และคราวนี้การที่เราเรารู้ว่าพรีมเนี่ยเป็น amateur คนเดียวในแมตช์ของวันนี้ของปีนี้เนี่ยเอ่อมีความหมายเปรียบเทียบกับซีเกมขนาดไหนคะ
ก็เป็น amateur คนเดียวก็รู้สึก ดีค่ะ แล้วก็รู้สึกเหมือนมีมีโอกาสดีๆ ที่ได้เล่นใน field เดียวกับนักกอล์ฟ แอล พี จี เอ Tour ค่ะ ก็เหมือนมาหาประสบการณ์ดีๆกลับไปค่ะ
ดีค่ะ และสุดท้ายนะคะพริมแมตช์นี้เนี่ยมีความหวังอะไรบ้างคะ
ความหวังก็แค่จริงๆมาทำให้เต็มที่อะค่ะ แล้วก็เล่นให้ดีที่สุด มาหาประสบการณ์มากกว่า
ดีเลยค่ะ อ่า ตอนนี้ถึงเวลาของพี่ๆสื่อมวลชนเนาะ มาถามคำถามสาวๆกันดีกว่าค่ะ มีใครมีคำถามไหมคะ อย่าลืมแนะนำตัวด้วยนะคะ
ครับจะ <coughs> เป็นเดอะสโคลี่นะครับ อยากถามปริมก่อนเลยครับว่าจากการคว้าเหรียญทองซีเกมแล้วก็มาตี Honda L เนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่สั้นมากเลยครับปริมมีวิธีการรับมือกับความคิดความกดดัน หรือว่าเป้าหมายเป็นยังไงครับ
ก็จริงๆ plan ซ้อมก็คือซ้อมไปเรื่อยๆ plan เหมือนเดิมตลอดเลยค่ะไม่ได้มีความกดดันหรือว่ารู้สึกกดดันอะไรเป็นพิเศษค่ะก็ซ้อมไปเรื่อยๆเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ มีคำถามให้สาวๆไหมคะ
เปิดรับ
เปิดแล้วค่ะเปิด
จากเว็บกีฬานะครับ น้องปริม ไอกดดันไม่กดดันความตื่นเต้นเราจัดการกันยังไง
อืมจริงๆก็ตื่นเต้นก็ต้องตื่นเต้นอยู่แล้วค่ะแต่ว่าก็ทำให้ดีที่สุดในทุกๆแมตช์ก็พอแล้วค่ะ
เราได้ซ้อมที่นี่กี่รอบแล้วฮะแล้วก็แล้วก็อะไรที่มันที่เราแบบต้องระวัง
สนามนี้ก็ไม่ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ค่ะเพราะว่าไม่ไม่ค่อยได้มาตีแต่ว่าก็มามีมาซ้อมสองวันแล้วค่ะแล้วก็เมื่อวานก็ได้ออกเก้าหลุมก็สนามค่อนข้าง challenging แล้วก็ กรีนจริงๆต้องเข้าให้ถูกเหลี่ยมค่ะแล้วก็ speed กรีนก็ค่อนข้างเร็ว
มีอีกไหมคะ
ค่ะมีใครไหมคะที่อยากจะถามคำถามที่สาว
กลับไป
ครับขอกลับมาที่โปรแหวนนิดนึงนะครับผมครับเอ่อตลอดเส้นทางการเป็นโปรที่ผ่านมาเลยครับอะไรที่โปรแหวนคิดว่าเป็นความสำเร็จของโปรแหวนนะครับผม
อืม ได้เห็นช็อตดีๆมั้งคะ <laughs> ก็จริงๆแล้วแหวนก็ไม่ได้คิดว่ามันจะมาไกลขนาดนี้ก็แต่แหวนก็รู้สึกเหมือน มันเป็น หน้าที่ที่แหวนแบบรู้สึกว่าอยากออกมาซ้อมออกมาทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะมันเลยทำให้แหวนรู้สึกว่า อ่าเรา พยายามเล่นทุกๆแมตช์ให้ดีที่สุดแล้วก็จริงๆผลงานที่มันออกมามันเราคาดหวังอะไรกับมันมากไม่ได้อยู่แล้วแล้วก็พยายามอยู่กับสิ่งปัจจุบันที่เราตั้งใจทำให้ดีมันก็เลยมาได้ยาวนะ
เราคิดว่าเราจะส่งต่อแรงบันดาลใจนะครับสู่นักกอล์ฟรุ่นใหม่ยังไงบ้างครับ
จริงๆก็อยากให้กำลังใจน้องๆทุกคนนะคะเพราะว่ามันก็เป็นกีฬาที่มันต้องมีความอดทนแล้วก็มีวินัยตัวเองสูงมาก ถ้าอยากจะเล่นได้ยาวๆหรืออะไรเงี้ยค่ะเพราะว่ามันใช้ทั้งกำลังกายกำลังใจทุกอย่างเนาะ ค่ะแล้วก็เดินทางต่างแดนด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็จริงๆแน่นอนอยากอยากเห็นน้องๆคนไทยเล่นในทัวร์ระดับโลกเยอะๆอยู่แล้วแล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วก็อยากเห็นทุกคนประสบความสำเร็จค่ะ
มีคำถามอีกไหมคะ อ่ะ
ถามทุกคนเลยนะคะว่า goal ของปีนี้ของแต่ละคนเนี่ยคืออะไรบ้าง แล้วก็แมตช์นี้คาดหวังมากน้อยแค่ไหน เริ่มที่พี่แหวนก่อนก็ได้
ปีนี้แหวนก็ เล่นใน แอล พี จี เอ ต่อนะคะ ก็จบรายการนี้ก็จะเดินทางไปที่อเมริกาเล่นที่แคลิฟอร์เนีย แมตช์แรก แล้วก็ค่ะก็ก็คิดว่าน่าจะเล่นอยู่ประมาณ ยี่สิบ บวกลบนิดหน่อยค่ะ รายการใช่แล้วก็ ก็ดูแลร่างกายค่ะ แล้วก็พยายามเล่นให้ดีที่สุด
พี่เหมียว
สำหรับเมียวปีนี้ค่ะก็อยากโฟกัสในเรื่องของการ prep tournament ค่ะก็ในปีที่แล้วถือว่าทำได้ดีแล้วก็หวังว่าปีนี้จะทำให้สม่ำเสมอทำให้ดีเหมือนเดิม แล้วก็เอ่อ injury free ก็ดีค่ะ ถ้าไม่มีเรื่องบาดเจ็บก็เล่นกอล์ฟได้ดีไม่ดีก็มีความสุขแล้วค่ะสุขภาพแข็งแรงเอ่อส่วนในเรื่องผลงานจริงๆ
ยาว
ทุกปีอ่ะเราตั้งเป้าอยู่แล้วว่า make it to ซี เอ็ม อี ก็ถือว่าซีซั่นที่แบบ เรารวมๆเล่นได้ทั้งก็ถือว่ามาตรฐานเล่นได้ดีค่ะ ปีนี้ contention แบบอยู่ใน contention เยอะๆก็ดีค่ะ จะได้เก็บประสบการณ์ แล้วก็ถ้าได้ลุ้นแชมป์บ่อยๆ ได้แชมป์เลยก็ดีค่ะ ก็หวังว่าจะเป็นปีที่ดีค่ะ
ๆพี่เผาค่ะ
แล้วก็ เอ่อ ก็อยากให้เล่นดีขึ้นทุกๆปีนะคะ ก็ปีนี้ก็เป็นปีที่สี่ที่อยู่ในทัวร์เนาะก็ มันดีขึ้นทุกๆปีค่ะ ปีแรกปีสองปีสามก็หวังว่าปีนี้ก็จะดีกว่าปีที่แล้วค่ะ แล้วก็เอ่อ จริงๆพาคิดว่า goal ทุกคนเนาะที่เล่นใน L ก็คือเหมือนทุกคนก็อยากจะอยู่ใน top หกสิบ ของ ซี เอ็ม อี นะคะ เพราะว่ามันก็การันตีว่า full card แล้วเราก็ได้เล่นทุกแมตช์ ในปีหน้าค่ะ ซึ่งมันก็เป็น goal ที่เพราะว่านักกอล์ฟใน แอล พี จี เอ ทุกคน ตั้งเป้าไว้แล้ว แต่ว่าอีก
อืม
goal หนึ่งของพาวก็ พาวไม่ได้แชมป์มามันปีกว่าแล้วค่ะ ก็ปีนี้ก็หวังว่าตัวเองจะเอาตัวเองไปอยู่ในจุดที่ได้ลุ้นแชมป์ที่สามของตัวเองใน แอล พี จี เอ ค่ะ
น้องเล็กค่ะพี่น้องปิ่ม
โกปีนี้ก็เดี๋ยวจะไปเรียนต่อที่โอริกอนตอนสิงหาคมนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะไปก็มีแมตช์ที่อเมริกาก็คือ Augusta National แล้วก็ Junior Invitation นะคะ
อืม
แล้วก็พัฒนาร่างกายพัฒนาสวิงไปเรื่อยๆค่ะ
อืมขอบคุณครับ
มีใครมีคำถามเพิ่มเพิ่มเติมไหมคะ?